ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
โอ้ยสวยอะครับ
โอ้ มานี่เร็วๆคุณผู้ชมรออยู่
อ้าวคุณผู้ชมมาแล้วเหรอครับ
ว่าจะถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับผมกับพี่น้อยเนี่ยพาคุณผู้ชมมาที่
สวัสดีค่ะ ที่ไหนจ๊ะ
ที่ไหนอะพี่น้อยผมทำไมมันสวยและอลังการอย่างนี้ครับ
ที่นี่ก็คือวัดไพรพัฒนาตั้งอยู่ที่ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ
วัดเหรอครับ
ใช่แล้วแล้วก็เป็นที่ตั้งของสรีระสังขารของหลวงปู่สวง
โอ้โห ครับ
พระชาวกัมพูชาท่านเนี่ยนะเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบชอบช่วยเหลือผู้คนใช่ไหม เขาก็เลยเรียกท่านว่าเทวดาเดินดิน
โอ้ยเป็นอย่างนี้นี่เองไปสักการะท่านกันดีกว่าครับไปพี่น้อย
เดี๋ยวเห็นป้ายนั้นไหมอ่างน้ำเทวดาให้ล้างมือให้สะอาดก่อนนมัสการหลวงปู่สวง
ครับ อ้าวอ๋อคือไปล้างมือก่อนเลย
สกปรกจริงๆเอามาตามพี่มา
นี่ผมไม่ได้สกปรกแล้วไปล้างก่อน
วัดไพรพัฒนาแห่งนี้เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2524 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2551 โดยมีพระครูโกศลสิกขกิจเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์เป็นเจ้าอาวาสค่ะ และสิ่งที่โดดเด่นของวัดไพรพัฒนาแห่งนี้ ก็คือมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง ซึ่งสร้างด้วยอิฐแดง เป็นการประยุกต์ใช้ศิลปะแบบขอม โดยด้านบนของยอดมณฑปนั้นนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ ที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งมีความงดงามมาก ในแต่ละวันนั้นนะคะจะมีผู้ที่หลั่งไหลมาที่วัดจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ที่เห็นว่ามีคนมาวัดจำนวนเยอะนั้นนะคะเพราะต้องการมาสักการะและขอพรหลวงปู่สวงค่ะ ถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2543 แต่สรีระของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยลูกศิษย์จึงนำสรีระท่านบรรจุไว้ในโลงแก้วเพื่อให้ผู้ที่ศรัทธาได้กราบไหว้นั่นเองค่ะ เป็นไงเจ้าอูหลังจากไปกราบสรีระสังขารของหลวงปู่สวงมาแล้วเนี่ย
ดีมากเลยครับพี่น้อยครับแล้วก็ขอพรท่านผมอ่านคำสอนที่แปะอยู่ที่ผนังที่ท่านสอนนะครับรู้สึกแบบกินใจแล้วก็ดีมากๆครับชอบ
นี่แล้วรู้ไหมว่าหลวงปู่สวงเนี่ยนะท่านเป็นพระนักปฏิบัติ
ครับ
แล้วท่านจะไม่อยู่ที่ใดที่หนึ่งนะ
ครับ
ท่านจะแบบว่าอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง มีความสุขจังอ่ะคราวนี้สายบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วขอพรแล้วอยากเที่ยวบ้างครับเอาแบบธรรมชาติธรรมชาตินะพี่น้อย
จ้ะ โอ้โหได้ไม่ใช่มากับพี่แล้วพี่จะพาแต่เข้าวัดนะศรีสะเกษเนี่ยยังมีที่เที่ยวแบบธรรมชาติเอาเป็นเดี๋ยวไปตามแนวตะเข็บชายแดนเลยละกัน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ไป
อยากรู้ไหมมีอะไร
มาสิ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
และตอนนี้เราก็อยู่กับน้องปองนะคะที่จุดชมวิวผาพญากูปรีไปเดี๋ยวน้องปองจะพาเราเที่ยวชมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับก่อนไปเที่ยวครับน้องปองพี่อูอยากรู้ครับว่าทำไมถึงชื่อผาพญากูปรีครับให้เดานะ เมื่อก่อนเนี่ย บริเวณเนี่ยน่าจะมีกูปรีอยู่เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับกูปรีเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ป่าสงวนชนิดหนึ่งแต่น่าเสียดายนะครับสูญพันธุ์ไปแล้วเผื่อน้องๆคนไหนเด็กๆคนไหนดูอยู่เนี่ยได้เป็นความรู้นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับน้องปองเล่าเลยครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ กูปรีคือมีชาวบ้านเห็น เป็นจุดสุดท้ายที่เขาจะสูญพันธุ์นะคะค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็มีชาวบ้านมาหาของป่าแล้วก็มาเจอเขา
หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
ไม่เจออีกเลยค่ะเราก็เลยตั้งชื่อว่าจุดชมวิวผาพญากูปรีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ ตำบลเราด้วยแล้วก็จังหวัดเรานะคะจ้ะ
ซึ่งเหมาะมากมันเป็นจุดชมวิวที่ดูดิ
สวยมากครับ
ค่ะ
สวยมาก
ที่จุดชมวิวผาพญากูปีแห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนบ้านแซนไพรช่องสงำตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษพอดีครับ ที่สำคัญเนี่ยยังตั้งอยู่บนเทือกเขาพนมดงรักซึ่งกั้นสองเขตแดนไทยกัมพูชา สำหรับบนนี้นะครับเราจะเห็นทิวทัศน์ของห้วยสำราญกั้นระหว่างอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษกับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ซึ่งมีรูปปั้นกูปีขนาดใหญ่และสวนหินโบราณแห่งเทือกเขาพนมดงรักให้ชมด้วยล่ะครับ
นี่น้องปองพี่ว่าข้างบนก็สวยแล้วนะแต่ข้างล่างนี้น่าสนใจกว่าอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้สวยจริงด้วย
อืม
เดี๋ยว เราต้องโรยตัวลงไปชมความสวยงามข้างล่างเลยครับโห
<chuckles> ไม่ค่ะเรามีเส้นทางเดินชมธรรมชาติอยู่ด้านล่างไปทางนี้จ้ะ
อ๋อ
หรือว่าน้องอูอยากจะโรยตัวก็ได้นะจ๊ะเราไปพบกันข้างล่างเลย ตอนนี้เราเดินกันจ้ะน้องไป
จ้ะ
แล้วทางไหนเร็วกว่าล่ะ
แล้วนะ โรย
โอ้ยไม่เอาดีกว่ารอด้วย
มีป้ายบอกว่าเป็นโป่งบริเวณนี้ก็ยังใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะบริเวณนี้
ยังปัจจุบันยังมีเห็นว่ามีสัตว์มากินโป่งไหม
มีค่ะมีจ้ะ
คิดว่าเป็นสัตว์ชนิดอะไรนะ
ก็มันจะเป็นเก้งค่ะเราจะมีเก้งด้วยมีเก้งมีกวาง
อืม
ค่ะที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจะปล่อย ค่ะฝั่งบนเขาจะปล่อยสัตว์แล้วก็จะอยู่ใน
อ๋อ
มันเหมือนมีการโดนคุยอยู่เลยนะเนี่ย
เขตพื้นที่ ค่ะใช่ก็จะมีหมูป่าค่ะ
เขายังกินอยู่นะ อืม
มีไก่ฟ้าด้วย
บริเวณนี้นี่มีภาพเขียนสีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเราจะสื่อถึงจุดนี้มีกูปรีมาอาศัยอยู่ค่ะนอกจากข้างบนแล้วก็จะข้างล่างเราก็จะเขียนไว้
อืม อืมถ้า
จ้ะ อันนี้ก็
สมัยนั้นเขาก็ต้องมากินโป่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม ที่ตอนแรกถ้าอูจะโรยมาแล้วก็มาเจอกับตรงนี้นะเนี่ยโรย
ใช่ค่ะโรยลงมาทาง <chuckles>
ก็จะเจอกับภาพ กูปรีตรงนี้ คุณผู้ชมครับศรีสะเกษเนี่ยนะครับถ้าตั้งใจเที่ยวจริงๆเนี่ยมีที่เที่ยวหลายแห่งเลยนะครับและถ้าเจาะลึกจริงๆเนี่ยที่เที่ยวธรรมชาติเยอะมาก
นี่จะบอกว่าแค่เทือกเขาพนมดงรักเนี่ยนะ
ครับ
ที่เที่ยวธรรมชาติเนี่ยเต็มไปหมดเลย
นั่นสิ
เมื่อเรากลับขึ้นไปนะคะเราก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะที่สวยที่สุดของตำบลไพรพัฒนาเลยค่ะ
แต่ดูจากบรรยากาศแล้วอาจวันนี้ท้องฟ้าดูปิดนะคะ
ใช่
ใช่
แต่ไม่เป็นไรพระอาทิตย์ขึ้นและลงทุกวัน
ค่ะ <chuckles>
วันหน้ายังมี
วันหน้ายังมีวันนี้ขอบคุณน้องปองมากนะครับที่พาเราเที่ยว
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณมากค่
วันนี้
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ะ
ะ
รับ
จ้ะ
ส่วนพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนลุ้นกันนะครับ
ใช่ไปฝันก่อน
<laughs>
ว่าออกมาแล้วแบบปะไม่กลับเหรอ
ไปเลย ไปสิพี่
โอ้ย
อำเภอภูสิงห์นะครับอยู่ที่ชายแดนซึ่งมี ด่านชายแดนช่องสงำที่จะเชื่อมต่อไปกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปที่นครวัดนครธมใกล้ที่สุดนะครับจากประตูบานนี้ ในพื้นที่ของอำเภอนี้นะฮะก็จะมีตำบลไพรพัฒนาที่มีแหล่งท่องเที่ยว ยกตัวอย่างเช่นบริเวณนี้เขาเรียกว่าผาพญากูปรีนะฮะที่เป็นทัศนียภาพเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่บนภูเขาเทือกเขาพนมดงรัก เป็นต้นลำห้วยสำราญนะครับแล้วก็เป็นอ่างซึ่งน้ำสายนี้จะเป็นน้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงคนศรีสะเกษนะครับแล้วก็ ไหลผ่านตัวเมืองนะครับแล้วก็ลงไปยัง ลำแม่น้ำมูลนะครับแล้วก็ลงไปแม่น้ำโขงนะฮะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่มีความงดงามแล้วก็มีประติมากรรมต่างๆที่บ่งบอกนะครับถึงอัตลักษณ์พื้นถิ่นที่นี่นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีวัด หลวงปู่สวงนะครับที่พี่น้อง สองแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นไทยกัมพูชาเองเนี่ยให้ความเคารพนับถือนะครับแล้วก็มี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับแล้วก็ มีแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการเกษตรยกตัวอย่างเช่นที่ศูนย์เกษตรภูสิงห์เนี่ยเป็นแหล่งในการที่จะเพาะพันธุ์แล้วก็พัฒนาพืชพันธุ์ต่างๆของศรีสะเกษทำให้เกิดอาชีพเกิดรายได้นะครับแล้วก็ยังมี เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของศูนย์ศิลปาชีพพิเศษนะครับเกี่ยวกับเรื่องผ้าด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าหากมาในพื้นที่ภูสิงห์นอกจากจะได้ บรรยากาศด้วยความศรัทธาในหลวงปู่สวงแล้วนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ในพื้นที่แล้วนะครับก็ยังมีสภาพธรรมชาติที่มีความงดงามความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีในเรื่องของการที่สามารถที่เดินทางเพื่อที่จะเชื่อมต่ออารยธรรมของโบราณผ่านช่องสงำบริเวณตำบลไพรพัฒนาแห่งนี้ครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
อืม
โอ้โหพี่น้อยนี่ที่เที่ยวธรรมชาติเยอะมากเลยครับ
อืม
<sighs> คุณผู้ชมครับเช้านี้นะครับผมกับพี่น้อยเนี่ยตั้งใจพาคุณผู้ชมไปเที่ยวมากเลยและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่นี่ครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรัก
อืม อืม
เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวน้ำตกวังใหญ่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 
นี่เสียงมันเอ็กโคขนาดนั้นเลยเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<laughs> ครับ
มาถึงที่นี่เราก็จะต้องรู้จักกับเจ้าของบ้านก่อนนั่นก็คือหัวหน้าบัญชา
อ๋อ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวห
ะ
สวัสดีครับ
น้าครับ
พอได้ยินว่าเป็นน้ำตกนี่แบบว่ามันต้องยากลำบากเลยใช่ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะยากนะครับแต่ที่น้ำตกวังใหญ่เนี่ยเรา
ค่ะ
ที่ตั้งก็อยู่ห่างจากสำนักงานเนี่ยประมาณ18กิโลนะครับครับ18กิโลแล้วก็การเดินทางก็จะเป็นเส้นทางลาดยางจนถึงน้ำตกเลย
18 กิโล ครับ โอ้ย
รถทุกชนิดสามารถที่จะไปถึงได้เลยครับ
งั้นไปเลยไหมพี่น้อย
เดี๋ยวก่อนครับเราก่อนที่จะไปนะครับเพราะว่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเราอยากให้ทุกคนที่ได้เข้ามาเที่ยวหรือว่ามาดูข้อมูลไปดูข้อมูลในศูนย์บริการก่อนในเรื่องของ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ที่นี่เรามีแหล่งท่องเที่ยวมีความสวยงามหลากหลายพื้นที่หลากหลายแห่งก็อยากจะให้ไปชมข้อมูลก่อนมาดูเรื่องกติกาในเรื่องของระเบียบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ว่าคนที่เข้าไปจะต้องถือปฏิบัติตัวยังไงนะครับอยากให้ทุกค้นได้
โอ
มาชมและมาฟังข้อมูลจากเจ้าที่ก่อนครับ
หัวหน้านี้เรามาน้ำตกนี่สะดวกมากเลยนะคะ
ครับผม
จอดรถเสร็จปุ๊บถึงน้ำตกเลย
ใช่ครับ
นี่ก็คือน้ำตกวังใหญ่
ใช่น้ำตกวังใหญ่ครับ
ทำไมถึงชื่อว่าวังใหญ่อะคะ
น่าสิครับ
คำว่าวังใหญ่ก็คือเป็นแอ่ง
อ๋อ
แอ่ง วังใหญ่ก็คือแอ่งน้ำขนาดใหญ่
แล้วอย่างนี้เส้นทางน้ำตกเนี่ยจุดกำเนิดเขาอยู่ตรงไหนอะคะ
ก็น้ำมันขึ้นมาออกมาจาก ป่าต้นน้ำก็คือบนภูเขาสูงไหลลงมา
บนภูเขา
ตามลำห้วย50แล้วไหลลงมาตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยขยุงลำห้วยขยุง
ครับ
ค่ะ
ครับพอห้วยขยุงไหลลงมาก็มาเก็บตรงแอ่งไว้ก่อนแอ่งขนาดใหญ่แล้วก็ค่อยปล่อยออกไปตามห้วยขยุงส่งน้ำไปหล่อเลี้ยง
อ๋อ
ราษฎรทำนาทำการเกษตรจากอำเภอกันทรลักษ์ลงไปสู่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ไปลงแม่น้ำมูลครับ
โอ้ โห
ใช่
เดี๋ยวก่อนแอบสังเกตเห็นนะมีผีเสื้อเกาะ
ต้นน้ำ
นี่ไงความอุดมสมบูรณ์ไงนะ
ด้วย
ครับก็นี่คือในป่าก็จะมีในบริเวณนี้ก็จะมีผีเสื้อจำนวนเยอะ
ครับ
ค่ะ
จำนวนมากก็เริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเขาจะออกมาให้เราเห็น
น้ำตกวังใหญ่เป็นน้ำตกขนาดกลางซึ่งตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งเมื่อเข้าไปถึงตัวน้ำตกบอกเลยครับว่าวังน้ำหรือแอ่งน้ำของที่เนี่ยใหญ่สมชื่อจริงๆ
หัวหน้าบัญชาบอกว่าน้ำตกวังใหญ่เกิดจากห้วยขยูงที่มีต้นน้ำจากเทือกเขาพนมดงรักไหลลงมาจากหน้าผาสูง 5 เมตร ซึ่งด้านบนจะเป็นแอ่งน้ำมีลานหินกว้างสามารถเล่นน้ำได้สบายๆแต่อย่าเข้าไปใกล้หน้าผานะคะ ส่วนแอ่งน้ำด้านล่างน้ำค่อนข้างลึก บรรยากาศรอบๆจะถูกปกคลุมไปด้วยไม้ใหญ่ ร่มรื่นทีเดียวค่ะ ยิ่งช่วงฤดูฝนเป็นต้นไปน้ำตกแห่งนี้จะมีน้ำเยอะแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ
โอ้ นี่ถ้าหน้าน้ำนะครับหัวหน้าผมว่าน้ำจะต้องไหลเป็นแผงใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
มันเหมือนมากเลยนะพี่น้อยเนาะ
ใช
โอ้โห
่
นี่ได้อีกมุมหนึ่ง
นี่จริงๆนั่งตรงนี้เย็นนะเพราะว่าละอองน้ำ
เออครับ
กระเด็นมาถึงเราเลยอยากรู้อะไรไหม เพราะว่าไหนๆมาเที่ยวแล้วเนี่ยเราต้องได้ความรู้กลับไปนะ
ก็แต่กี้ผมฟังในการอบรมแล้วผมจำได้หมดเลยถ้าเอาข้อสอบมาน่ะผมได้100 คะแนนเต็มเลยนะ
จากพันน่ะเหรอ
<laughs> โอ้ยดูแล้วเพลินจังเลยครับหัวหน้าครับเนาะ นอกจากน้ำตกวังใหญ่แล้วเนี่ยครับหัวหน้ามีอะไรแนะนำนักท่องเที่ยวอีกมั้งครับ
ครับนอกจากตรงนี้แล้วเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวหรือแหล่งศึกษาธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
ทั้งป่าไม้ทั้งสัตว์ป่าที่ทุ่งกระบาลกระใบ
ครับ อ๋อ
ซึ่งที่ตรงนั้นเองก็มีสัตว์ป่าให้เราได้ชมด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ ทิวทัศน์ภูมิประเทศทั้งอาทิตย์ตกดินทั้งพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ในบริเวณตรงนั้นเลย
ครับ
นะครับเราก็จะมีศูนย์บริการมีลานกางเต็นท์ให้เขาไปเที่ยว
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับ
อืม
ค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับไม่ว่าที่พนมดงรักหรือที่อื่นก็แล้วแต่เราต้องยึดถือตามระเบียบ
ครับ
นะโดยเฉพาะเราต้องไปให้มีเจ้าที่นำเข้าไปในพื้นที่นะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือหนึ่งเราต้องเชื่อฟังเจ้าหน้าที่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามนำขยะห้ามนำเอาเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้า
ครับ
อ๋อ
มานะอย่าส่งเสียงดังนะครับก็คือ
ค่ะ
ภาชนะอย่าเอาพลาสติกเข้ามานะครับคือเราเน้นในเรื่องของ
อืม
การจัดการขยะด้วยครับผม
โอ้เน้นย้ำเลยนะคะเข้ามายังไงก็คือจะต้องมีเจ้าหน้าที่นำแล้วก็อย่านำขยะเข้ามาเอาสิ่งใดมาก็นำกลับไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวสัตว์
อืม
ใช่
ป่าเนี่ย เขาลงมากินก็อาจจะเสียชีวิตได้
ใช่ครับใช่
ใช่ครับแล้วก็มาตรการโควิดนะครับก็ยังคงต้องรักษากันไว้อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่น่าเสียดายนะครับพี่น้อยเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ของเราเวลาหมดลงแล้ว
ใช
พ่บกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมนะครับอะไรอะไรก็ดีที่
ที่ศรีสะ
ที่
ศรีสะเก
เก
ศรีสะเกษ
ษสวัสดี
ษ
สวัสดี
ครั
สวัสดีคร
ค่
บ
ับ
ะ